สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
นาริตายังน้องลูกโอ้ยจุบกับจุบข้างจุบเนี่ย
ตายแล้วนะ ตายแล้วเนาะ
น้องน้องกับหัวนี่
เอาเต้นเต้นเต้นเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
อ่ะพี่ ก่อนหมอลำ
พี่เต้นโชว์ พี่เต้นโชว์น้องค่ะ
กินไปด้วยเต้นไปด้วยพี่ โอ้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 
โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
น้องก็เต้นน้ำบัดนี้
โอ้ย
พี่เต้นไปด้วยกินไปด้วย
น้องได้เหี่ยวเมียเอาล่ะน้อง
น้องแห้ง
น้องเอาล่ะ
เว้ย ลูกบอกเล็กลูกถูกพื้น
เบื่อ เต้นจ้าผลไม่เหี่ยว
วันนี้ไม่
มา
มันก็บอกแล้ว
ต่อยมาเอาโตเกียวซอยมาเนี่ย
อ๋อ
มันเชื่อไปทิ้ง
สวัสดีค่ะ
มันเชื่อโลก
แม่ต้อย
มาเล่น
แล้ว
กับแม่ยายแอ๋วค่ะกับ
พี่น้องมาเล่น
มันเชื่อโลกแล้ว
นาริตะ ค่ะลูก
เดี๋ยวไปทิ้งก่อน
มาเล่นค่ะ
ค่ะ
เอาไปทิ้งใช้น่ะ
แม่ต่อยแล้วเอาผ้าห่มอันเอลซ่าสโน่ไปมาให้นาริตะ
ผ้าห่มอันนางฟ้าเพิ่น
ตอนที่ตัวเนาะอันเจะพ้าของมาอยู่ห่มนะ
เอาผ้าห่มมาให้พี่นาริตะค่ะ
น้อยหน่อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยน้อยเลยสิครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ้า น้อง น้องดีดึงกางเกงแล้ว
เอาอีกไหมพี่
น้องดึงกางเกงแล้ว อันเนี้ย
พี่เอาอีกไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยเมียลูกเมีย
เอาพี่
เมีย เอาล่ะเอาล่ะพูดน้องกับเต้นมาถอย
พี่กินให้หมดนะคะ
<laughs>
เอา
พี่นั่งพี่นั่ง
พี่นั่งแล้ว
พี่นั่งพี่นั่ง
พี่นั่งแล้วพี่ยืนไม่ไหวแล้ว
พี่นั่งแล้ว พี่นั่งพี่นั่ง
พี่ยอมแพ้เหรอคะพี่
พี่เหนื่อยเหรอ
เอาน้องก็นั่งเหมือนกัน
พี่เหนื่อยเหรอ
น้องก็นั่งเหมือนกัน
น้องเอาดูทาง
ปวดน้องฟอนน้อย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  น้อยน้อยน้อยน้องฟอนเพลงแต่ละลมลมลม
อยากดูบิงไบ
อยากดูบิงไบ
บิงไบดูซอมบี้
ใส่นอบิงไบมาหาก่อน
ใส่บุหรี่หมด
หาบิงไบก่อนหารีโมทก่อน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ